นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่นั่งม้านั่งในที่สวนสาธารณะ เขาได้เล่าชีวิตของตัวเองให้กับคนแปลกหน้าที่นั่งข้างๆ เขาได้ฟัง ว่ามีเด็กชายจากอลาบามาที่เติบโตมากับข้อจำกัดทางร่างกายและมีสติปัญญาที่ต่ำ เขาถูกล้อเลียนอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อเขาได้ปลดล็อกความเร็วของตัวเอง เขาก็ได้กลายเป็นนักวิ่งที่โด่งดัง และได้รับทุนไปเรียนต่อที่มหาลัย ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ทั้งการที่ตัวเองได้พบกับประธานาธิบดีการร่วมเข้าสงครามเวียดนาม การช่วยเหลือชีวิตทหารจนได้รับเกียรติยศ เขาประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานและมิตรภาพ แม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ส่วนเรื่องราวความรักของเขาก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่รักก็กลับมา และพร้อมจะเป็นครอบครัวอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาได้ใช้ชีวิตมีความสุขร่วมกับครอบครัว จนกระทั่งวาระสุดท้ายของเธอ นี่คือเรื่องราวชีวิตของ Forrest Gump ที่สอนให้รู้ว่า แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ถ้าเรามุ่งมั่นเดินต่อไป ความรัก มิตรภาพ และความหวัง ก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวของหนังภาพยนตร์เรื่อง Forrest Gump ในปี 1994 นะครับ ถ้าอยากรู้ลึกถึงเส้นทางของเขานั้นว่าจะเป็นยังไง สามารถหาดูได้ทุกช่องทางในสตรีมมิ่งเลยนะครับ